15 สุขวรรค หมวดว่าด้วยความสุข 1. ญาติกละหะวูปสมณวัตถุ เรื่องการระงับความทะเลาะของหมู่พระญาติ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระญาติฝ่ายศากยะและโกริยะ ที่ทะเลาะกันเพราะแย่งน้ำทำนาดังนี้ ในหมู่มนุษย์ผู้มีเวร เราเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขจริงหนอ ในหมู่มนุษย์ผู้มีเวรเราอยู่อย่างไม่มีเวร ในหมู่มนุษย์ผู้เดือดร้อนเราเป็นผู้ไม่เดือดร้อนอยู่เป็นสุขจริงหนอ ในหมู่มนุษย์ผู้เดือดร้อนเราอยู่อย่างไม่เดือดร้อน ในหมู่มนุษย์ผู้ขนขวายเราเป็นผู้ไม่ขนขวายอยู่เป็นสุขจริงหนอ ในหมู่มนุษย์ผู้ขนขวายเราอยู่อย่างไม่ขนขวาย 2. มารวัตถุ เรื่องมาร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่มารผู้มีบาปดังนี้ เราไม่มีกิเลสเครื่องกังวลอยู่เป็นสุขจริงหนอ เรามีปีติเป็นภักษา ดุจทวยเทพชั้นอภัสระฉะนั้น 3. โกสลรัญโญปราชยวัตถุ เรื่องความพ่ายแพ้ของพระเจ้าโกศล พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้พ่ายแพ้ย่อมนอนเป็นทุกข์ ผู้ละทั้งความชนะและความพ่ายแพ้ได้แล้ว มีใจสงบ ย่อมนอนเป็นสุข 4. อัญญตระกุลทาริกาวัตถุ เรื่องสาวน้อยในตระกูลหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่สามีของสาวน้อยในตระกูลหนึ่งดังนี้ ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะไม่มี ทุกข์เสมอด้วยเบญจขันธ์ไม่มี สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี